สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สถิติหวยทุกวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สถิติย้อนหลังหวยออก สิบ ปี เลขเด็ดเลขเด่นที่ออกทุกวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า จากเดิมที่จะมีการออกรางวัลสลากกินแบ่งในวันที่ สิบหก มกราคม เนื่องจากตรงกับวันครูได้เลื่อนมาเป็น สิบเจ็ด มกราคม เรามาย้อนสถิติเลขต่างๆ ก่อนวันหวยออก สถิติ สิบ ปีเลขเด่น ออกทุก สิบเจ็ด มกราคม วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่ หนึ่ง สามแปดสี่ สามเก้าห้า เลขท้าย สอง ตัว หนึ่งห้า วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่ หนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสี่ เลขท้าย สอง ตัว หกแปด วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่ หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า เลขท้าย สอง ตัว หกห้า วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่ หนึ่ง สองศูนย์สาม แปดสองสาม เลขท้าย สอง ตัว ห้าศูนย์ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่ หนึ่ง หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าเจ็ด เลขท้าย สอง ตัว สองห้า วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่ หนึ่ง สามศูนย์สี่ สามเจ็ดหนึ่ง เลขท้าย สอง ตัว ห้าศูนย์ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่ หนึ่ง สองสี่สี่ สามห้าหนึ่ง เลขท้าย สอง ตัว เจ็ดสี่ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลที่ หนึ่ง สามศูนย์หก เก้าศูนย์สอง เลขท้าย สอง ตัว ห้าสอง วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่ หนึ่ง แปดสองศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง เลขท้าย สอง ตัว ศูนย์แปด วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลที่ หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง สี่สี่ห้า เลขท้าย สอง ตัว แปดหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ